อยากให้แต่ละ งานแต่ละความเคลื่อนไหวเนี่ยประสบความสำเร็จ ผมยอมรับเลยคนแฟนคลับเนี่ย เพิ่นบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียอิหยังเลย นะฮะแต่เพิ่นก็ลุ้นเพิ่นก็เอาใจใส่แฮง นะครับ เวลามีงานเข้าเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็โพสต์เพิ่นก็แชร์ เวลามีกลุ่มปิดจังซี่เพิ่นก็ดันซอยกัน ห่าลางคนก็จักว่าครอบครัวเพิ่นยินดียินร้ายนำบ่จักแต่ว่าก็ฮักเด้ฮักน้อง ฮักแอนฮักบอยฮักน้องเพชรน้องพลอย เอา อยากให้เขาประสบความสำเร็จค่ะเขาเฮ็ดหยังก็ดันซอยเขา ก็สู้ซ้ำแฮงเจ้าของแหละแต่ว่าการแสดงออกนี่คือดัน ก็ซื้อ บ่ได้มีของ มีเงินมีทองมาให้กันดอกแต่ว่าก็ซื้อซ้ำหมู่ซ้ำพวกนี่แหละแต่ว่าดันคักแสดงออกคัก อยากเห็นกันแฮปปี้แม่นี่ละลุ้นกัน แม่วันขอบคุณนะครับ ซื้อแล้วจ้าโบสนซื้อตลอดฮะขอบคุณแม่วันนาครับพูดชัดเจนอยู่ด้วยกันต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและแม่นมันก็เท่านั้นตัวเนาะ คันคิดว่าสิเอาแต่เจ้าของเนี่ย โอ้ยผมบ่ ผมเสยแล้วคันคิดว่าแบบเอาตัวรอดแต่เจ้าของบ่คิดนำคนอื่นนี่ เว้าซื่อๆซะห่างเที่ยก็อยากมีฟีลแต่งตัวดีๆหาถ่ายรูป ไปนั่งร้านกาแฟไปนั่งร้านอาหารไปเที่ยวไปโรงแรมไปทะเลไปภูเขาแต่งตัวดีๆไปถ่ายรูปไปกินกาแฟไป ยามแลงก็ดิ่งมีความสุขอยู่พุ่นเด้คันบ่คิดนำผู้อื่นเด้นี่ ไอ้อาร์ตเตรียมเล่นกล้องเตรียมกล้องไว้ถ่ายรูปเนี่ยเด้อ กาดอยู่น้ำอาดบ่
อยู่ถ้าจัดอาเดี๋ยวการแม่อาไอเช็คนะ
ฮะ
ไอเช็คเล่นกล่องไง
เอาเล่นฟรีก็ได้ถ่ายแต่ใกล้ๆนี่แหละหน้าเวทีบ่ต้องไปถ่ายดอก หมายถึงว่าถ่ายข้างล่างนี่ไหม ฮักก็คือน้องเจ้าของแท้ๆเลยครับ รู้สึกได้ แนวแบบว่ามันก็พ่อมันเป็นเฮาหูจักกันหลายคนเนาะมันก็อยู่ในสังคมแม่นบ่ล่ะ บางเทื่อมันก็มีแน่ล่ะบางอย่างอาจสิบ่ถูกหูถูกตาเฮาเนาะในกลุ่มแฟนคลับด้วยกันเองในกลุ่ม แม้กระทั่งบอยเองแหละบางครั้งก็อาจจะพูดไม่ถูกใจไม่ถูกหู แต่ถ้ายืนยันในความฮักอ่ะ ซึ่งฮักมันก็บ่ได้ที่ต้องมาทุ่มเทหยังกันมากมายดอกแค่มีคำบอกดีๆมี คอมเมนต์ดีๆมีกำลังใจดีๆมาให้กันเนี่ยอันนี้คือมันก็เพียงพอที่สุดแล้ว นะครับ มันก็เพียงพอที่สุดแล้วบ่หาแต่ว่าเอามาเซฟทั้งเอาลงไปเซฟไปเป่าเอาไดเป่าในอาจคือถ้าเรียนมันมีความชื้นมันก็จะอายคิดว่ามันเป็นสั่น แค่แบบเฮามีความมีคอมเมนต์ดีๆคำบอกดีๆซื้อบัตรน่ะ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็ไม่เป็นไรเลยมันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางรอบเพราะว่าอาจสิบ่พร้อมใส่ใจแต่ละเดือนมันบางเดือนใช้จ่ายเยอะไม่ซื้อเดือนนี้บ่ซื้อดอกน้องแต่ว่าเอื้อยให้กำลังใจเด้อเยเวลาเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องอันนี้คือผมสาบานเลยนะ บ่จำเป็นที่ต้องมีของมาฝากหรือมีมาไล่หรือมีอย่างมากขนาดเข้ามาเนี่ย เขามาหาเนี่ยก็มาถามมาถ่ายรูปลาเป็นไดแน่สบายดีบ้องเสียถามกันดีๆคือผมแฮปปี้มากเลย นะครับหรือคันโดนๆเทื่ออยากมีอย่างบ้าน AB เพิ่นเปิดบ้านแฟนเพิ่นเปิดที่ทำให้เราร่วม ลงขันกันคนละ5 บาท10 บาทคนละ100 บาทเราอยากช่วยน้องตรงนั้น ซึ่งก็นานๆทีที่เราสะดวกได้เนี่ยเฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังพอเลยผมนับถือพี่ๆทุกๆคนนับถือน้ำใจของทุกๆคนเลยเพียงแค่ว่าเฮาอย่าน้อยให้กันน้อยให้กันได้อยู่แต่ว่าเฮาอย่าเขียดอย่าสั่งกันแม่น้อยกะขันเฮาว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องเฮาฮักเฮาแพงกันเฮากะให้อภัยกันแล้วเฮากะกลับมา เว้ากันคือเก่าคอมเมนต์กันคือเก่าทำตัวปกติหรือแฟนคลับสิ ด้วยความว่ามันเฮามารู้จักกันในโซเชียลเนาะ ในกลุ่มใหญ่พอสมควรบางเทื่ออาจจะมี ผิดใจกันบ่ถือเว้าบ่เข้าหูกันแน่ เฮาก็ ต้องมาโฟกัสที่ แอนกับบอยเอาคันเฮาฮักเฮาก็โฟกัสแอนกับบอย นะครับเฮาสิไปซ่ากันหลายบ่ได้ดอกคนเฮาอ่ะ มันไม่ได้มีแค่วันนี้นะชีวิตมันยังมีพรุ่งนี้มะรืนนี้และวันต่อๆไป ทางที่ดีคือบ่ต้องไปผิดไผนี่ดีที่สุดเลย บ่ต้องไปผิดบ่ต้องไปมีอคติกับไผเพราะว่ามันโลกนี้มันไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูถาวรไหมแค่วันไหนที่เรา ไม่มีอะไรมากังวลใจอ่ะเฮ็ดอีหยังแบบสบายสบาย ทั้งใจและร่างกายเราดีอยู่มันคือที่สุดแล้ว เราจะไปคาดหวังว่า ต้องไปได้ยินในสิ่งที่เราอยากได้ยิน ทุกอย่างมันกะสิ มีโอกาสผิดหวังเนี่ย ใช่ไหมครับ แล้ว ผมรอนิรันดร์มาทำ แค่น้อยแต่บ่เคยเครียดน้อยได้อยู่ครับ น้อยได้ห้ามเกิน3 มื้อ <laughs> ให้สิทธิ์ในการน้อยมันธรรมดาผมเข้าใจอยู่อารมณ์แต่ละเหมือนบ่คือกัน เดินทางสายกลาง คือผมนี่ผมบ่เคยผิดไผเลย คันเห็นอิหยังมาพ่อด่าคือด่าด่าแล้วแล้ว ด่าแต่แนวเป็นตาด่านี่บ่แม่นว่าขึ้นจากด่าไว้ก็ด่า ขอบคุณครับ ชื่นชอบติดตามตลอดขอบคุณครับผม เดือนหน้า ผมทำเสื้อ ปุริสายสวยมากเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ผมทำเสื้อนี้มาแจก เพื่อที่จะขายบอสแคร์ขายปุริสาย ผู้ใดอยากนามสกุลปุริสายเนี่ยซื้อเสื้อนี้ไปใส่ไอ้ตรงมาอุดหนุนบอสแคร์ด้วยครับ นี่สีเทาโลโก้เขียว ใส่แล้วดูสุขภาพดีดูเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพดูเป็นคนที่รักธรรมชาติ พี่อ้อบอกว่าสโลแกนบอสศึกช่วยรบสงบรบกันเองคันมีดามาซอยกันยุมดีดี <laughs> พี่บอยใช้ลิปของอะไร ของไอ้นี่ครับ มีที่เซ็นทรัล ขอนแก่นไม่แน่ใจแต่ก็จะมีอยู่ในช็อปเครื่องสำอาง แต่ว่า ทาแรกๆมันอาจจะไม่สวยนะทุกคนแต่ว่าพอผ่านไป5 นาที10 นาทีมันจะ matte มันจะ balance มันจะแบบว่ายังไงกันล่ะ มันจะดูแบบเป็นธรรมชาติ แรกๆแบบทาปื๊ดไปเลยเนี่ยมันอาจจะมันคือเป็น คือจังบอกเข่าปากแท้อย่างสินะต่อไปมันจะซึมเหมือนกับไม่ได้ทาลิปเลย เหมือนกับแบบ เหมือนกับ ปากสุขภาพดี <laughs> ริมฝีปากสุขภาพดี อันนี้ผมทำไว้แจกนะ ทำไว้แจกนี่บอกไว้เลย บอกไว้เลย นี่คือทำไว้แจกไม่ได้ขายนะครับแจกช่วงปีใหม่สมนาคุณลูกค้า ผู้ใดอยากมีนามสกุลปุริสาย ปุริสายคือเพชรพลอย แอนอรดีกับปุริสายด้วยครับ ทำแจกครับรอซื้อของ ทุกคนจะได้ นี่แหละมันจะได้ ผมจะขายช่วงเดือนหน้านี้จะเร่งขาย เพราะว่าจะได้ทุกคนจะได้ซื้อไปเป็นของฝากในช่วงปีใหม่ด้วย เสื้อสวยสีถูกใจใช้ใส่ได้ทุกวาระทุกโอกาสเลยครับและช่วงนี้ ในช่วงสำคัญนี้ก็จะเขาก็จะ เวลาเราใส่เสื้อสีฉูดฉาดอาจจะไม่เหมาะสมนะผมก็เลยเฮ็ดสีนี้มาครับ ใส่ได้ทุกโอกาส พอสมจิตเขามาขบอดผมก็ท่านเห็นคอมเมนต์พ่ออยู่ มาด้วยครับอยู่ อำเภอกุดชุ่มครับ เริ่มแสดงนี่แหละครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มจะเริ่มขึ้นเวทีแล้ว รออุดหนุนบอสแคร์ค่ะเดี๋ยวผมพาลงไปดูที่หน้าเวทีสักนิดนึงนะครับ ประแดงเศร้าเช็คเพลงใหม่ ชาร์จแบตไว้เยอะๆนะครับชาร์จแบตไว้เยอะๆเด้อดูไลฟ์สดตอนเย็นนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย 122 บาทครับ 3XL ผมสั่งมาไซส์ M 100 ตัวไซส์ L 100 ตัวแล้วก็ XL 50 ตัว XL สิบ่ได้เพิ่มบ่ครับ <laughs> ต้องมี 2XL ด้วยใช่ 3XL ด้วยใช่ไหมครับโอ้ เดี๋ยวถ้าเป็นไซส์พิเศษเดี๋ยวผมอาจจะต้องได้ให้รอแบบสั่ง แต่ผมรอสินค้าแต่เสื้อน่ะมีแล้วครับแต่ว่ารอแชมพูแล้วก็รอยาสีฟันสูตรฟูออนไลน์แล้วก็รอครีมอาบน้ำดีล่าสกินเราก็จะเอากลับมาขายอีกนะครับ สวัสดีครับพ่อสมจิตบ่อทองโอ้ยพ่อให้เกียรติมาคอมเมนต์มันมานเด้อครับขอให้สมพรที่พ่อให้มาเด้อครับ อยู่กุดชุ่มครับพ่ออยู่บ้านพ่อเด้นี่พ่อสมจิตท่านเป็นคน อำเภอไทยเจริญนะครับแต่ก่อนก็ขึ้นอำเภอเลิงนกทานะครับบ้านคำเตยอำเภอไทยเจริญ มื่อนี้บอยอยู่กุดชุ่มครับพ่อ มองด้านหลังเวทีใหญ่สูงมากครับเวทีโอ้ยปีหน้าผมขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่เดี๋ยวผมสิได้แก้ไขอยู่ผมว่ามันสูงสูงแล้วมันอันตรายย่ำล่มย่ำหยังสิไหมครับ เมื่อใดที่มีล่มมีนั่นแน่เนี่ยผมโอ้อยู่บ่เป็นสุขกังวล ซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้เสื้อยังไม่ได้ทำโปรเลยแม่ ยังไม่ได้ทำโปรเลยครับ ทำไซส์เดียวเหมือนงาน meeting ก็สวยนะคะไอ้นี้ผมสั่งแยกไซส์ไปแล้วครับผม แยกไซส์ไปแล้วเพื่อที่จะแบบได้ใส่พอดีตัว เบอร์ M สั่งมา100ตัวเบอร์ L 100ตัวครับแต่ไม่มีเบอร์ S นะถ้าคนที่ไซส์ S ก็น่าจะใส่เบอร์ M ได้ ไม่ใหญ่มาก บัตรหน้างานเท่าไหร่140 บาทครับมีแอนอรดีด้วย แล้วก็โชว์9ชั่วโมงเต็มครับ300กว่าชีวิต บ่แพงดอกพี่น้องครับถือว่าได้ซอยกันเนาะแล้วก็บัตรกลุ่มปิด122 บาท ลูกบ้านสิบ่หยุมกันซื้อเสือที่บอฉะนั้นให้เตรียมโตไว้ครับจอบเดมันจังสิทันหมู่ สั่งไว้แล้วจะสั่งไว้แจกปีใหม่ค่ะ อันนี้เสื้อบอยอ๋อหมายถึงจะสั่งสินค้าไว้แจกใช่ไหมครับอันนี้คือเสื้อเนี่ยผมสั่งมาไว้แถมไว้แจกลูกค้าที่มียอดซื้อให้นะครับ ลูกจะต้องบอกขายในวันธรรมดาวันทำงานนะคะจะได้ให้น้องสั่งเสื้อให้เพราะว่าแม่ทำไม่เป็นลูกบอยครับแม่ ไม่ได้เหมือนเร็วกันนั่นหรอกครับ รอดีล่าสกินครีมอาบน้ำดีล่าสกินเนี่ยผม ยังใช้อยู่นะ ไม่ต้องสูงมากพอดีพองาม ผมจะเน้นเวทีแบบ ก็ยังไม่ได้แบบนะครับ ใครมี reference ดีๆเสนอได้นะ บางทีคิดงานทุกปีมันก็ทื่อ มันก็แบบว่า มันก็บ่แปลกบ่ใหม่เนาะสมองเดียวมันต้องหลายๆคนคิดซอยกัน แม่จองหนึ่งตัวไซส์ใหญ่โอ้ยแม่อย่าเฝ้า เดี๋ยวลูกสิประกาศอีกทีนึง นี่เห็นบ่ หมอลำเอียงนี่รวมตัว ทวงค่าตัว40ชีวิตเตรียมรวบรวมหลักฐาน วงการหมอลำเดือดสนั่น เหตุงานบ่ได้ค่าโต เนี่ยซุ่มใดที่ยากๆเว้าบ่รู้เรื่องบ่ค่อยให้ความร่วมมือเนี่ยให้มันไปอยู่กับวงจังเสีย ได้มีปัญหาเนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะด้วยความว่ามันโลกโซเชียลเนาะพอเวลามีปัญหาอย่างขึ้นอ่ะมันก็ ทั่วถึงมันก็ถูกมองเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะมาเช็คแล้วคราวนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าวงหมอลำคณะไหนได้ทำ นิติบุคคลไหมจ่ายลูกน้องยังไงเนี่ยเป็นอย่างวงผมจึงต้องจดให้มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ซึ่งเฮาสิไปอิงในระบบสมัยเก่าก็คือหมอลำเนี่ยมันเป็นการแสดงพื้นบ้านมันถูกยกเว้นภาษีมันเป็นการดูแลแบบ ดูแลกันแบบครอบครัวนะ มันบ่ได้ชัดเจนเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทองลูกน้องเนาะแต่ว่าวงเราทำทุกอย่างชัดเจนถูกต้องเพราะอะไรนี่แหละครับเพราะ พอมันเข้ามาในยุคโซเชียลอ่ะมันเป็นเรื่องอีหยังเนี่ย เฮาสิบ่ได้พลาดเฮาสิบ่ได้ผิด เฮาต้องเฮ็ดให้มันรัดกุมไว้เลย save เรา เนี่ย ถ้าเกิดข่าวมันดังใช่ไหมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกรมแรงงานก็จะมาตรวจสรรพากรก็จะมาตรวจแหละ นี่แหละเป็นอย่างผมจังเฮ็ดให้มันถูกต้อง นะครับ การเบิกจ่ายทุกอย่างมีเอกสารครบแต่ก็ดีนะครับการจดนิติการทำภาษีทำ เข้าระบบเนี่ยคือมันจะได้รู้เลยว่าต้นทุนเราเท่าไหร่และเราได้กำไรจริงๆเท่าไหร่ใช้จ่ายยังไงแล้วเงินเรารู้เลยว่าเส้นทางของเงินมันไปไหน ในแต่ละปี แต่ละเดือนเนี่ยเรารู้เลยว่าเงินน่ะมันไปไหนเราจะไม่ได้กังวลเลยว่าเงินจะต้องหาย ก็ค่อนข้างมีความมั่นคงนี้แล้วเราก็โตได้แบบมั่นใจอ่ะ เราพร้อมที่จะรองรับการเติบโตนะถ้าเฮ็ดทุกอย่างให้มันถูกต้อง กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันมีจักคนล่ะในกลุ่ม ซอยในเด้อผู้ใดบ่ทันได้ซื้อนี่ 2,600 คนเนี่ย ไผเฮ็ดบ่เป็นก็ฟ้าวบอกลูกบอกหลานบอกคนข้างๆซอยเฮ็ดให้แหน่กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็โอนเงิน122 บาทนะส่งสลิปไปตามลิงก์เดิมนะครับแล้วแอดมินสิดึงเข้ากลุ่มเลย เราทำเป็นอยู่หรอกเพราะว่าก็ทำกันมา4 ปีแล้ว กลุ่มปิด อู้ตอนนี้ 2,500 คนแล้วครับ 2,500 คนแล้วครับผม 2,500 คนแล้วอีก500เอา บ่ต้องถึง 4,000 ก็ได้ขออีก500คนลิงก์ที่ปักหมุดครับ กันไว้ดีก็แก่แม่นครับ เราต้องทำทุกอย่างให้ตรวจสอบได้นะยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงนะ คนหักกับมีคนสร้างกับมีแม่นบ่ล่ะ ถ้าเรา มีแผล หรือถ้าเฮาเฮ็ดทุกอย่างบ่ชัดเจนบ่ถูกต้องเกิดว่าวันหนึ่งมีคน เกิดสร้างมันล่ะมันห้ามบ่ได้อยู่แล้วคนมาสร้างเฮา นะครับเช็คหน่อย ใจเกินร้อยจังซี่เฮาก็พร้อมที่สิแบบ ใช่ไหม เดี๋ยวกับบอสบอยดีที่สุดแล้ว ผู้ใดเว้าบ่ฟังความนี่ไปอยู่ ไปใช้ชีวิตเอง คือผมไม่เคยรั้งใครเลยนะเวลาใครจะอยู่จะไปเนี่ย ผมมีแต่ยินดีสนับสนุนเลย เพราะว่าผมคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เขาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้าเขาคิดดีแล้วว่าเขาสิไปผม ไม่เป็นไรเลยเรา ยินดีเขาจะได้รู้การใช้ชีวิตด้วยว่าข้างนอกมันเป็นยังไง ป๊าดผู้ใดมามีรูปสมัยเก่าผม <laughs> รูปจะมันแต่20 กว่าปีผมว่าชุดนักร้องชุดนี้เชื่อไหมชุดนักร้องชุดนี้ผมตัดเองนะทั้งเสื้อกางเกงเสื้อเชิ้ตด้านในด้วย สมัยอยู่แก่นนครอยู่น้ำพอสมจิตผมด้วยนี่ มีคนมาคอมเมนต์ในโพสต์ผม <laughs> คอยาวๆแขวสวกๆซะ พอดีงานเยอะเลยว่าซ้อเราหยุดก็ได้พอเราคิดถึงทุกคนในวงแล้วเราจังหอบลูกหอบเต่ามาแสดงไกลปานนี้แม่นครับ เสียวจังใดอีกเนาะ ทำไมเวทีหมอลำแต่ละคณะถึง ได้ทำสูงขนาดนี้ ใช่ครับแม่เดี๋ยวผมปีหน้าผมก็จะปรับแล้วครับแต่ก็อาจจะแบบหาวิธีให้มันลงตัวที่สุดแหละครับ แม่ยังไม่ได้รับเสื้อทีมแอนกรีดเลยอ๋องาน พี่แอดมินดูคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับแม่ต้อยเนี่ยครับท่านบอกว่ายังไม่ได้รับเสื้อเลย เดี๋ยวผมแม่ส่งข้อความไปเฟซส่วนตัวผมได้ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้เองเลย มันอาจจะมีตกหล่นแต่เดี๋ยว ผมรับผิดชอบเองผมจัดการเอง แม่ได้รับเสื้อแน่นอนนะครับรบกวนแม่แบบทักไปที่เฟซส่วนตัวผมที่โปรไฟล์สีส้มนะครับแม่ โปรไฟล์ที่เป็นเสื้อสีส้มนะครับ น้องแอนเป็นคนขยันมากๆแล้วมาเจอกับน้องบอยยิ่งทวีคูณอีกบอสซอเป็นคนดีทำอะไรถึงได้เจริญรุ่งเรือง แม่เข้ากลุ่มไม่เป็นกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับแม่ ผมสิไล่เล่นไล่หัวไปอยู่นี่ล่ะ กสิ ลงไล่2 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวสิให้บ่าวนนท์เล่าไล่หน้าเวที EP นี้ไม่ได้สนับสนุนเลยครับบอสไม่สะดวกจริงๆเอาไว้พร้อมกลับมาสนับสนุนเหมือนเดิมขอบพระคุณครับแม่ ณัฐนันท์ครับผมเจอกัน EP หน้าครับขอให้ ทุกอย่างโอเคครับ ไล่รอน้องแฝดครับผอ.ครับ